สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู้ขู่สู้คน พบกับผมครับบ่าวปืนดำมักแซบมักนัว channel เอาละครับพี่น้องมาพบพ่อพี่น้องย่ามมื้อเช้าอีกคือเก่านะครับมื้อนี้ครับ กับบรรยากาศลมหนาวๆอีกครับพี่น้องครับ ลมแห้งขนาดเลย มื้อนี้บ่าวปืนดำได้ครับพี่น้อง ซอยจุครับ ซอยจุตับครับ เบิ่งเบิ่ง ตอนบักไงนะครับพี่น้อง <laughs> ได้เป็นซอยจุตับ ตับหมูเนาะพี่น้องเนาะ กับแจ่วแจ่วบีครับพี่น้อง เอาแบบสดน้ำครับพี่น้อง แบบสดเอา ขุ่นๆจักหน่อย ผักแก้มก็ได้ผักอีเหลินนะครับเนาะ กับบักทั่วเนี่ย ผักสลัดเนาะพี่น้องเนาะ เอาก่อนสิไปแซ่บๆบ่าวผู้ดำก็ขอโทษขออภัย ผู้บ่กินตับหมูนะครับเด้อบ่กินดิบนะครับพี่น้องเนาะ ก็ขอให้รับชมเพื่อความบันเทิงนะครับพี่น้องเนาะ เอาก่อนสิไปแซ่บๆอีกเทื่อก็ แก่ข้าวก่อนพี่น้อง แก่ข้าวแล้วกินยังกะแซ่บเพิ่นว่า <laughs> เอา หน่อยครับพี่น้อง เอาพอกินข้าวแซ่บเนาะ เอาพี่น้องมาไปจวดน้ำกันครับ ขอโทษขออภัยผู้บ่จวดนะครับเด้อผู้จวดก็มาจวดน้ำกันเลยครับ อืม เดี๋ยวทำกันไฟนะครับพี่น้อง แป๊บนึงครับ มื้อนี้เอาตอนลูกเต๋าเลยมื้อนี้ เอาเรียบร้อยครับพี่น้องบัดนี้ ลงมือเลยครับ ข้าวเหนียวอยู่พี่ครับพี่น้อง เต็มติ๊บคือเก่า ห่อนบ่ห่อนล่ะครับเย็นเหรอ <laughs> มาพี่น้องมาแซ่บๆน้ำบาปืนดำครับ จัดเป็นจุตับมื้อนี้ครับ เอาคำแรกแห้งมัน อืม รส อืม โอ้ยตอนนะ คูณสองไปเลยครับพี่น้อง เอาแบบเต็มบวงหล่น เจ้าบีขมอำลำดีครับ เป็นแบบสดเอาครับแจ่วมัน อืม คูณสองเลยครับ จัดโตร่มหนาวเลยครับมื้อนี้พี่น้อง อืม อื้อหือ เต็มบ่วงเลย ครับเป็นตอนยังไงครับมันนี้ แบบลูกเต๋าไปเลย สี่คูณสี่เหรอครับ อืม สิบ่คักตัว ตับงัวไปเลยครับ ความหวาน บู๊ย <coughs> สี่คูณสี่ของแท้เลยครับ จนหล่นบ่วง อืม อือหือ โอ้ <coughs> จวดเป็นจวดเลย อื้อหือ ลมแห้งนะครับพี่น้องมัน เอาซอยหมูอีกก่อนครับ อื้อหือ มา แซ่บนำกันเลยครับพี่น้อง อืม ตับใหม่ๆสดๆครับ อืม อืม กับบรรยากาศโต้ลมหนาวนะครับพี่น้องวันนี้ อืมจวดดีครับ <laughs> เอาละครับพี่น้อง เอาเป็นว่าพอส่ำนี้เนาะครับเนาะแซ่บคักขนาดเลยครับพี่น้อง จุตับหมูมื้อนี้ครับ กับบรรยากาศลมหนาวๆครับพี่น้องเนาะจัดโตลมหนาวครับมื้อนี้ บ่าวปูดำก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสู่ขุสุคนนะครับเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณทุกการรับชมรับฟังนะครับพี่น้องเนาะ บ่าวปูดำก็ขอฝากคือเก่าครับฝากกดติดตามนะครับเนาะกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้บ่าวปูดำทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับเด้อพี่น้องเด้อ ไปครับพี่น้องบ่าวปูดำก็ขอลาไปก่อนนะครับพี่น้องเนาะ ก่อนสิลาไปก่อนกับบ่าวปูดำก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง สู่ขุสุคนอยู่ดีมีแห้งมีความสุขความเจริญนะครับพี่น้องเด้อไปครับพี่น้องบ่าวปูดำขอลาไปก่อนเอาไว้พบพ้อกันคลิปใหม่นะครับพี่น้องเนาะ สวัสดีครับผม